สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพ ผมทนายอุทัยปลาทองนะครับ วันนี้มา <laughs> อัปเดตฝายแม้วครับ วันนี้เช้าจะไปประชุมกสจ.ที่ยโสธร ลงมาทำ 4-5 กระสอบ ตัวช่วยมาให้กำลังใจนอนยังไม่ตื่นเลย กลับไปเอา โทรศัพท์มาถ่ายคลิปก็ยังไม่ตื่นนะครับ วันนี้เราจะมา เขาเรียกว่าสาธิตหรือเปล่านะให้ความรู้เรื่อง ฝายแม้วนะแต่ก่อนดูไอ้นี่ก่อน ถนนแต่ก่อนก็ทำนะ ทำสูงได้ระดับน้ำเลยนะ เพราะว่าเราดูน้ำเรา เต็มหมดเลยฝั่งนี้ก็ยาวฝั่งนี้ก็ยาวนะ มาถึงเนี่ยตัวนี้นี่เราก็ทำผ้านะครับ ทำ ลำรองอะนะที่เป็นคลองน้ำนี่ทำผ้าแล้วปูให้ได้ระดับของเขาแต่ปรากฏว่าไหลอยู่ประมาณครึ่งเดือนครับ ก็ขาด นะขาดก็ดูเข้าดินไปเยอะแล้วครับ เป็นคลองเหมือนเดิมนะ ก็คือเรากั้นน้ำไว้ไม่ได้ ทีนี้ เราก็จำเป็นต้องกักน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนะครับ ระดับก็น่าจะ จากลำคลองขึ้นมาประมาณ1 เมตรนะ ก็ ทำยังไงครับตอนนี้ก็เลยทำฝายแม้ว แทนไปก่อนแล้วก็ทำคนเดียวด้วยไม่มี คนงาน แต่ว่า ไม่มีคนงานก็ไม่ใช่นะมันไม่มีเงินจ้างเขาก็ทำคนเดียวครับ ก็เลยขาดไป3 วันแล้วนะ เรามาดูวิธีทำนะ ปกติกระสอบนี่ถ้าเราใส่ดินเข้าไปนี่โอกาสถ้าน้ำมาแรงเนี่ยไหลตามน้ำมี เราก็เลยต้องปักหมุด ก็คือทำเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ เหมือนกับที่เราตอกลงไปในดินนะครับนี่ไม้พวกนี้นี่ ผมก็จะตอกลงไปในดิน แล้วก็ทำตัวขวางนี้ไว้เพื่อที่จะ รับน้ำหนักช่วยกันนะครับ ก็ระดับที่ใช้ตอนนี้คือระดับที่ยังไม่เอานะก็คือ น้ำนี่เรายังไม่เก็บ น้ำที่สวนผมนี่ ก็จะไหลเข้าอยู่ประมาณเดือน มิถุนายนนะ แล้วก็ ไม่ไหลอีกก็ตุลาประมาณวันที่10 ตุลาก็หยุดไหลเพราะฉะนั้นเนี่ย4 เดือนนี้ ไม่ต้องเก็บน้ำไว้สูงก็คือปล่อยอย่างนี้แหละแล้วก็ทำเป็นระดับลาดลงมานะครับก็คือตัวนี้สูงหน่อยตัวนี้ก็ต่ำลงมาอีกชั้นเห็นปลาไหมครับปลากำลังขึ้นมาตัวนึง ก็คือทำให้ปลาขึ้นมาจากน้ำก็ มันจะไหลคลองจะไหลลงแม่น้ำธรรมชาตินะครับ ปลาก็จะขึ้นมาทีนี้ นี่คือตะข่ายกั้นไม่ให้ปลาหนีนะครับ นี่ปลาก็มาติดอยู่แถวนี้นี่เห็นไหม เยอะแต่ <laughs> คือออกไม่ได้นะครับ แล้วเข้าก็ไม่ได้ ทีนี้เข้าไม่ได้ทำยังไงครับ นี่ครับตัวช้อน <laughs> แล้วก็ตัวนี้แหละช้อนเพราะมันติดมันดันแล้วก็ช้อนได้ทีละ10-20ตัว แล้วก็โยนข้ามไป มันก็เข้าไปในที่ของเราแล้วนะ ที่ของเรานี่ล็อกทั้งขึ้นทั้งลงนะ แต่ ตัวที่ขึ้นน่ะ มันก็ หนีได้เยอะอยู่ ตัวลงนี่ลงไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่ขึ้นมาเราก็ช้อนขึ้นไป เลือกปลากระสูบไม่เอานะครับ ขึ้นไปกินเพื่อนมาก แต่ปลาช่อนปลาอะไรก็เขาอยากขึ้นก็เอาขึ้น ทีนี้เรามาดูวิธีทำตัวนี้ นี่ ถ้าเราทำคนเดียวคือแรงเราไม่เยอะนะเราก็ไปตัดพวกไม้ไผ่ไม้อะไรมา หรือไม้ที่ เป็นเนื้อเหมือนไม้ยูคาลิปตัสเนี่ย นี่ก็มี ยูคามาด้วยเราก็ทำเป็นหลัก เพราะว่ามันจะ เวลาเราตอกตะปูไปมันจะดูดตะปูนะครับ ไม่ใช่ว่าไม้ไผ่นี่ไม่ค่อยดูดตะปู เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไม้ธรรมดามาใส่ แต่ที่เป็นริ้วริ้วอย่างนี้นะนี่เป็นริ้วริ้วอย่างนี้นี่ เราก็เอาไม้ไผ่มา คือเรามากั้นไม่ให้กระสอบปุ๋ยมัน นี่คือกั้นแนวนะครับ ที่เห็นข้าง คือไม่ให้น้ำ เขาเรียกว่าอะไรกัดเซาะตลิ่งเข้าไป เราก็จะกั้นแนวไว้โดยเอาไม้เนี่ย ตอก ไว้ทั้งสองด้านนะคือล้มไปฝั่งนู้นก็ไม่ได้ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ฝั่งนู้นมันไม่ไปแล้วล่ะเพราะว่าเราเอาดินถมด้วยแต่แรกๆนี่เราไม่มีดินถมเราก็ต้องทำขึ้นมาอย่างนี้ นะตัวนี้ทำเป็นสองช่องเลยนะเพราะว่าช่องข้างในเราก็ตั้งเอาช่องนอกเนี่ยเราก็แค่กันน้ำนะครับไม่ใช่ว่ากันให้อยู่นะตรงนี้ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรขออย่าให้ทำตลิ่งเราพังเหมือนพวกนี้เห็นไหมพังหมดเลยไม่มีตัวกันทีนี้ผมก็มาทำตัวกันนะครับ ตัวกันนี่ ตัวกันน้ำนี่เราก็ใส่ไปประมาณ4ถังนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ คือไม่อ้วนเกินไปนะเราจะได้เหยียบแล้วมันจะได้เกาะกันดีก็หมดไปเยอะ นี่หมดไปประมาณตอนนี้หมดไปประมาณ90นะครับ90ลูก นะก็ตอนกั้นอีกทีก็จะหมดประมาณ100นะครับเรากั้นเอาระดับน้ำแต่ก็ทำโครงไว้อย่างนี้เพราะว่ากลัวมันไหลนะกลัวมันไหลไปเราก็ล็อกเป็นผมล็อกไว้3ชั้นนะครับชั้นหน้านี่ ไม่เน้นเท่าไหร่ก็คือพอรับแรงปะทะแต่ชั้นนี้นี่ก็คือเราจะ เอากันน้ำเบ็ดเสร็จเลยซึ่งเราต้องยาแนวนะครับเมื่อเหมือนนี้เป็นช่องนี้เราก็ ใส่ดินเข้าไป ใส่ดินเข้าไปแล้วเหยียบ เนี่ยเหมือนช่องอย่างนี้เราต้องใส่ดินนะครับเวลาจะเอาจริงๆตอนนี้ยังไม่เอาจริงนะ <laughs> แต่ชั้นล่างไปนี่ก็จะมาเพื่อ แรงรับแรงที่มันจะ จะสไลด์กระสอบเราไปช่วยกันกับไม้นะครับ นี่คือฝายแม้วคือฝายอะไรเขาเรียกว่า เขาชะลอน้ำนะครับ ผมก็ เอาวิธีนี้มาทำ เพราะว่าประหยัดด้วยนะครับ หมดงบไม่เยอะ ถ้าจ้างเขาก็คงจะประมาณวันสองวัน ก็ 2-3 พันบาทเสร็จเราก็ทำเองผมทำมาแล้ว 3-4 วันนะครับ แต่วันนี้นี่ติดประชุมกลับมาก็ทำอีกในช่วง 2 วันน่า จะเสร็จในชั้นแรกนี้ครับ แล้วก็จะไปทำอีกทีคือตอน ตุลาวันตุลาน้ำจะเลิกไหลก็ประมาณ10 ตุลานะครับ เราก็จะกั้นเอาน้ำเต็มกำลังแล้ว ถึงตลิ่งเลยครับตัวนี้ ตอนนี้เราก็ดูฝายแม้ว ฝายแม้วคนจนกัน <laughs> ทำแบบหนักเลยครับ ตากฝนทำเลย2-3 วันที่ไม่ได้ทำคลิปก็มาทำฝายแม้วนี่แหละครับ โอเคครับ ถ้าไม่เข้าใจวิธีทำฝายแม้วยังไง ก็เมนมานะ เราจะได้เอาไปทำชะลอน้ำที่บางคนต้องการใช้น้ำแต่ต้องการประหยัดงบ เราก็ทำแบบนี้ก็ใช้ได้เป็นปีครับปีต่อปี ปีหน้าก็ไม้คงใช้ได้ แต่กระสอบปุ๋ยอาจจะต้อง เปลี่ยนบ้างข้างหน้านะ เพราะว่าโดนแดดแล้วจะขาดครับ โอเคครับ เอาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เพิ่ง <laughs> ทำฝายยังไม่เสร็จนะครับ เพียงแต่ว่าเราทำไปสัก ประมาณไม่ถึงครึ่งนะครับ ใส่กระสอบไปปกติต้องใส่ประมาณ100 กว่า ตอนนี้ใส่ได้ประมาณ40นะครับ แต่ก็ปล่อยก่อน เพราะว่าน้ำฝนมันยังตกตลอด ตอนนี้น้ำมาแรงมากครับตอนนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ น้ำมาแรงเต็มหมดเลย แต่ก็ยังแรงได้กว่านี้นะครับ วัน ก็คงจะอีกสัก 2-3 วันก็ต้องวางกระสอบ เพื่อ คือ มันน้ำลงแรงกระสอบอาจจะปลิวได้ ต้องวางทับกันนิดหน่อยนะครับ วันนี้พามาดู ฝายซึ่งเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้แล้วก็คือ กันตลิ่งได้แล้ว น้ำเยอะครับวันนี้ ก็เลยจะถือโอกาสมาจับปลาครับ เมื่อเช้ามาแต่ดึกแล้ว เพียงแต่ว่า ไม่ได้นี่ได้ปลานิดหน่อยนะครับดู เดี๋ยวจะจับอีก เพียงแต่ว่า <laughs> เอาไปกินหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าจะปล่อยลงน้ำน้ำเยอะครับ ปริมาณน้ำแล้วฝนก็ยังมีต่อเนื่อง นะครับน้ำเยอะ วันนี้อ่ะจับกล้องให้หน่อยไม่ต้องพูดนะ เสียงไม่ดี
ไป
ไปตรงไหนก่อน
ไปนี่นู่นนู่นในผูกนั้นนะเยอะมากเลยนะเยอะมากๆเลยนะ
ถ่ายลงก่อนละ
ตรงพะแยงนั่นเด้อตรงพะแยงนั่นน่ะดากเอาให้ได้เดินเร็วๆเอาให้หมดเลย
พูดอะไรเยอะ
รีบยกทำไมล่ะพ่อมันมีเป็นแสน
เอานั่นมานั่นมา มา ได้สี่ได้ห้าตัว มีแต่ปลาเข็ง
มัน
เยอะตรงนี้เลย
ก็อย่าไปเปิดสิป๋า
โอ้ย ระวังมือโอ้ยิงได้เยอะตรงนี้ ได้ปลา ได้ปลาช่อนเล็กด้วยโอ้ได้เยอะมากเลย
ไม่ขุดแล้วนะเอาดีๆเยอะมาก
โอ้ย คน
ไล่มาไล่มาตรงใบกล้วยนี่ไล่มาตรงใบกล้วยอ่ะ
โอ้ยตัว
มันจะอยู่สองขุกอ่ะขุกเนี้ยกับขุกเนี้ย
มีหรือเปล่าวะ มีได้ ได้ เฮ้ยได้ อู้ได้เยอะอยู่สี่ตัว
เอาใหม่อันนี้ขุดใต้ผ้านี่เอาใหม่เอาดีๆเนี่ยเอาดีๆเด้อ อย่าเปิดที่เรามันก็ตกใจตัว
ได้อยู่สองตัว
ก็จับหน้าหลีแล้ว ข้างบนนี่
เอานั่งหน้าเหรอ
ข้างบนนี่เยอะ
มันอยู่ข้างนอกตัวนึง เฮ้ย
หาย
หายเลย
หายเลย
เดียว
ปลาอะไรเหรอ เอาหล่นเลย
เฮ้ย มันไหนวะ
ไปกันไปกัน ขึ้นมาข้างบนเร็ว
มาเยอะอยู่
ดักไว้ดักไว้เร็วๆเข้า